ครับผมพี่น้องสวัสดีครับผม พามาดูเรื่องแปลกนะครับ เจ้าตุ๊กแกเจ้าตุ๊กแก ครับห้อยหัวมาห้าวันแล้วครับผม สองวันแรกนะครับหันหัวไปอีกฟากหนึ่งครับ นะครับสองวันกว่าๆเข้าสู่วันที่สามกลับข้างครับมาฝั่งนี้ ก็เป็นปรากฏการณ์อะไรไม่รู้เด้อครับเอา ใครรู้ช่วยบอกทีครับผม ตุ๊กแกครับตุ๊กแกพี่น้องโอ้นี่ครับ ยังไม่ตายนะครับยังไม่ตาย ครับปรากฏการณ์ห้อยหัวครับห้อยหัว ห้อยมาห้าวันแล้วครับแบบนี้แหละพี่น้องแค่กลับฝั่งกลับด้าน ไม่กินข้าวกินน้ำเกิดอะไร โอ้โอ้ นู่ครับยังไม่ตายนะครับยังไม่ตายพี่น้อง สองขาก็ห้อยอยู่อย่างเงี้ยเออใครรู้บอกทีเด้อพี่น้อง ครับแปลกแปลกดีครับผม โอ้ปรากฏการณ์ ตุ๊กแกห้อยหัว ห้อยมาห้าวันแล้วนะครับห้าวันแล้วพี่น้อง สองวันกลับฝั่งนะครับเนี่ยก็จะกลับด้านไปฝั่งนู้น กว่าสองวันแรกนะครับ เออ แปลกดีครับ ใครมีข้อมูลอะไรก็บอกบางเด้อพี่น้องว่าเกิดจากอะไรยังไงเขาจะลอกคราบหรือเปล่า หรือว่าเขาจะลดหุ่นหรือเปล่า หรือเขาฝึกวิชาตัวเบาหรืออะไรครับวิชาขาเหนียว <laughs> เอ้ยพี่น้อง อ๋อมันเป็นอะไรบอกบางเด้อใครรู้บอกบางเด้อครับพี่น้องห้าวันแล้วนะครับ